สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับขอกราบสวัสดี ทุกๆคนครับผม ก็ขอฝากเหลิมชาแนลในอ้อมอกอ้อมใจ นะครับ ช่องที่นำตัวเลขนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องๆกันใครโชคดีบ้างครับงวดที่แล้วครับผม ใครได้ดูคลิปผมก็คงจะโชคดีไปเลขกำลังวันนะครับ เข้าบนเข้าล่างครับ4ไอ้38กับ42ครับแต่มาออกตัวกลับนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกคนที่ถูกรางวัลกันไปครับ งวดนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะครับผม ก็ ติดภารกิจนะครับในการทำงานนะครับผม ก็ขอกล่าวถึง นะครับก็อาจจะขอใช้ภาษา ทางบ้านผมนะครับภาษาอีสานปะปนกันไปนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเด้อคนที่มักตัวเลขพารวยมาแล้วครับผม เหลิมชาแนลครับ ลองเบิ่งครับลองเขามาเบิ่งไขผ่านเบิ่งก็ลองผ่านลองแวะเบิ่งครับแวะเวียนมาเบิ่งช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆได้ หลายก็ได้ครับ นะครับผมแนะนำตัวเลขคือเลขตัวเลขย้อนรอยนะครับเลขย้อนรอยจังใด คือผมจะเอาตัวเลขที่เคยออกมาแล้วครับ มาเทียบเทียมกันกับเลขกำลังวัน นะครับผม นี่ครับ948318นะครับผม ผมก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ ว่าตัวเลขที่มันเคยออกมาแล้วเนี่ยมันจะต่างกันมาได้ยังไงนะครับ ตัวเลขตัวใดที่มาหลายที่สุดนะครับผม อันนี้ก็คือตัวเลข กำลังวันนะครับผมจะกับเลขย้อนรอยจะเอามารวมกัน นะครับผมแล้วก็ให้เป็นตัวเลขในชุดนี้นะครับว่าชุดเลขไหนเด่นนะครับผม แต่งวดนี้8มันไม่มีมาในกำลังวันนะครับ แต่8ก็มาโชว์นะครับคือ18ที่ผมให้ดูนะครับ18แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ นี่ครับมันมาโชว์นะครับ มาโชว์นี่ครับ มาโชว์ก็คือ91 88นะครับ438นะครับ นี่ก็438นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับผม ก็ตัวเลขที่ผมจะ นำมาก็คือเทียบเทียมกับเลขกำลังวันนะครับ เทียบเทียมกับเลขกำลังวันยังไงครับก็นี่ครับเลขกำลังวันมี สำหรับเลขกำลังวัน ในงวดนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ลืมเลยลืมลงวันที่1กันยา1กยนะครับ65ครับ นี่คือกำลังวันพฤหัสนะครับเลขกำลังวัน นะครับผม นี่ครับ เด่น0 0เด่น3 3เด่น7 7เด่น5 5เด่น9 9นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันเพื่อนๆพี่ๆก็ลองจับดู ถ้าเลข0ก็ชอบเลข0ก็0 6 0 7 0 3 0 5 0 9 0 2ครับก็มีแค่นี้ครับจับ อย่างงวดที่แล้วก็ออก3ตัวตรงๆเนาะ5 8 3ครับ ลองไปดูกำลังวันนะครับกำลังวันงวดที่แล้วก็ เลขกำลังวัน อังคาร เลขกำลังวันอังคาร ลองไปดูครับอันนี้เลขกำลังวันพฤหัส นะครับผม ก็ลองจับดูครับนี่คือเลขกำลังวัน นะครับ ผมคงไม่มี ครับก็คือเอาจาก ดั้งเดิมโบราณนะครับจากตำราคนแก่ ที่ท่านเคยเขียนไว้ให้ นะครับพอดีกระดาษแผ่นนั้นไม่รู้อยู่ไหนไม่ได้ทำคลิปกำลังมาหา ทำก็เลยกุกกักกักครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้ด้วย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้นะครับต่อไปนี้ตัวเลขที่ผมจะนำเสนอนี้ก็คือตัวเลขที่ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม นี่คือตัวเลข ประจำวันที่1กรกฎาคมจะจำที่1กันยายน นะครับ มีตัวเลขนะครับหลักศูนย์ก็คือ06 07 09 03 00 05เลข7ก็คือ72 73 75 76 77ไอ้88เนี่ยก็คือ มันเป็นเลขเบิ้ลนะครับก็เลย ถ้ามันมาก็คือมา88กับ77 88กับ77นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ00นะครับถ้าเบิ้ลมันจะมา หวาดเสียวเหมือนกันครับ66ก็ มันจะลอยออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เลข6ไม่มานะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ แล้วก็เลข7นะครับ เลข7ก็คือมี72 73 75 76 77 77 77นะครับ88เลข3ก็31 35 39 32 36นะครับ ตัวเลขที่ คิดว่าอยู่ในกำลังวันนะครับแต่ผมเอามาชนแล้วที่เด่นๆก็มี06 06 03นะครับ31กับ72อีกตัวหนึ่งนะครับ35นะครับ ที่เด่นๆมีอยู่ไม่กี่ตัวครับมี1 2 3 4 5อันนี้คือเลขเบิ้ลนะครับเบิ้ล ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกัน นี่คือเด่นนะครับ06 0 7 2 3 1 3 5นะครับ ลองดู นะครับผม แต่เลข3ตัวที่เคยออกไปแล้วที่ผมเอามาลงให้ก็คือ6 7 5 6 7 2มาอย่างไร นะครับ เพื่อนที่ได้ดูกัน นี่คือสูตร เล่าก่อนครับเล่าก่อน เขาเรียกว่าเลขพี่น้อง นะครับถ้ามันมาเรามันจะมาต่อกันอยู่5งวด นะครับมันมา1งวด1 2 3 4 5งวดนี้คืองวดที่5นะครับถ้ามันมาตามที่ผมคิดไว้ เขาเรียกว่าเลขพี่น้องครับเลข1มันถอยหลังนะครับ ค่าเป็นก็7 8 9 10 11เห็นไหมฮะ นี่ก็1 0 9 8 7นะครับ คือถอยหลัง5งวดนะครับ อันนี้ก็7 5 4 3 2นะครับ ถ้ามาก็คือมา2 7 7 2ถ้าถอยหลังหลักร้อยเห็นไหมครับ4 4เบิ้ลมา5เบิ้ลมาถ้าเป็นเลข6ก็คือ6เบิ้ลมา7 5คือตัวกัน เพราะเลข2กับเลข2เลข5ตัวเดียวกันนะครับ ผมก็เลยได้นำเอาสูตรนี้มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายก็ ฝากตัวเลขนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน เป็นแนวทางนะครับผม นี่คือตัวเลขมงคลสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนพี่ๆทุกคนจงโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองกันทุกคนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูก3ตัวตรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยเอามาให้แล้วครับ เบิ่งกันเอาครับ คาดกันเอาครับนั่นแหละกำลังวันนะครับทางเด็กกลับมาครับ จับเอาโลดครับนั่นถือแท้สวัสดีครับ